นะครับกับในเกม Gears Tactics นะครับผม part นี้ก็จะเป็น part ที่ 25 แล้วนะครับผมหลังจากที่เราตะลุย Quest Optional มาแล้วนะฮะอย่างกระอักเลือดนะครับผม Quest นี้เราตอนนี้เราก็น่าจะเข้าใกล้ภูคานระดับแบบติดขอบมากแล้วนะฮะสำหรับใครที่เพิ่งมาใหม่นะครับผมยังไม่รู้ว่าที่ผ่านๆมานะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับสามารถคลิกดูที่ playlist ที่ขึ้นทางด้านบนนี้ได้เลยนะครับผม และส่วนใครนะครับยังไม่ได้ subscribe นะครับ ก็สามารถกดไลค์กด subscribe กันเอาไว้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้ทราบเลยนะครับว่า part ต่อไปเนี่ยได้ลงมาแล้วนะครับผมจะได้รีบติดตามกันเลยนะครับเพราะว่า part นี้เกมนี้เนี่ยซีรีส์นี้เนี่ย จะลงทุกๆวันจันทร์อังคารและวันพฤหัสนะครับผม โอเคถ้าพร้อมแล้วอย่าช้ากันเลยครับไปกันดีกว่านะครับผม โอเครู้สึกว่า part ที่แล้วเราจะมีอ๋อโอเคมีคนมาใหม่ ดูก็แฟน ชื่อหวานหวาน เปิดกล่องกันก่อนดีกว่า epic หมดเลย แป๊บ เป็นส่วนประกอบของปืนหมดเลยฮะ สีไฟของเราต้องเก่งที่สุดครับ โอ้ damage 40งั้นเอาไปให้ตัว support นี่ นะ พอร์ต ไป ก็ ติดanticipation คือ ลด damage ที่โดนลง 10% ฮะ เพิ่มความแม่นยำ ทำไม เอาไปให้ Vanguard อีกตัวหนึ่งดีกว่า Accuracy bonus อ่าฮะ เข้าไป ไปอีก แค่นี้เหรอ โอเคไม่มีอะไรแล้วครับ นี่นั่น level up หมดแล้วเหรอ งั้นมาลุยกันเลยดีกว่าครับผม Biohazard ห้ามใช้ frag แล้วก็ stim grenade เหรอ เกฟใช้ไม่ได้ครับใช้เฉพาะซิดกับมิคายาครับผม พารามิคาลาดรอน ต้องใช้2ตัวนี้อีก2ตัว ใช้ได้อยู่นะ ห้ามใช้ระเบิดใช่ไหม โอเคไปลองดูครับ
If we're gonna brew up this gas, we need ingredients. Intel says we'll find them at an old UIR chemical weapons depot. Gabe's busy cleaning up the Prescott mess, so it's on us to make sure Sid behaves.
รู้สึกว่าจะเป็น ตอนที่เราจะต้องไปเอา กระป๋องระเบิดกระป๋องแก๊ส ในระหว่างที่ เอฟกำลัง ทำภารกิจ ดิวกับ ผู้การอยู่นะครับ
Takes two chemicals to make cytostatic gas. Floracil and something called RZ50. We'll need plenty of both, so get cozy by those crates. No slack-assing.
Oh, we'll do the job. You're the one who's got to prove his worth.
เจอ quest เจอเท้าที่ต้องไปเก็บอีกแล้วเดี๋ยวนะมีตรงนี้1อัน เจอแค่อันเดียวว่ะ นี่ไม่เจอฮะ เจอแค่อันเดียว อีกอันหนึ่งผมก็ได้ไปก่อนครับ จะเจอตัวแอบอยู่ไหมเนี่ย ไปไม่ถึง โอเค นี่ก่อนก็ได้
Go ahead.
ก็ยังไม่เจออยู่ดี ปืนกลหนักไปฝั่งนี้ตัวหนึ่ง
Support on standby.
ไปกับ support ละกัน ไป
Standing by.
ส่วนซิดมาฝั่งนี้
I'm listening.
แล้วก็มิคายามาฝั่งนี้
Heading out.
Enemy movement!
ลงตรงกลางเลยเหรอ
Right on cue.
มากับ บูมเมอร์อีกแล้ว
Look alive, people! Grubs!
เดินสะเทียนลื่นลั่น มีที่แอบขึ้นไปข้างบนไหม มีตรงนี้ โอเค
Redburn! No more funny business with that gun. I'm watching you.
Knock yourself out. I got shit to do here.
ตัวนี้ขึ้นไป2ข้างบนก่อน โอเค แจ็ค เก็บของ
Support here.
ถึงไหม ถึงอยู่ฮะ ตึ๊ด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 ยืนตรงไหนดีล่ะ แล้วกัน โอเค มีกล่องอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ
That's payload one. Just gotta set up shop near the other crate.
กระดึบ แล้วก็ปืนกลหนัก
Yeah.
มีถึง น่าจะเฝ้า ฝั่งนี้อีกตัวหนึ่ง
Taking position.
โอเค ติดไปไม่ถึงหรอ
Yeah.
เหมือนจะวิ่งไปไม่ถึงอะ ลุงไปลุงได้แค่นี้เอง ได้อยู่ปะ แนบ แนบโอเค ได้อยู่ครับ
All right, time to load up.
เจนช็อต เป๊ะ
Shit, yeah!
โอเค ได้มาอีก2 Boomer
Gun's going dry!
แล้วก็ยิงพร้อม reload ไปตัวหนึ่ง
Gotta reload!
สวย
Another one down.
2 Boomer ไว้เลยครับ
Brace for attack!
Time to ruin your day!
จะเดินเข้ามาไกลกันไปแล้ว เดี๋ยว จะยิงเปล่าวะเนี่ย
That grub's gonna destroy our chemicals!
จะยิงใครเลยเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว ยิงแจ็คเนี่ยนะ กำลังเสริมมาข้างหลัง
More uglies on the way! Keep them off the chemicals!
แล้วก็ด้านขวา
Don't let these grubs screw with our cargo!
Gotta keep the grubs at bay or we get nowhere fast!
Gotta get this show rolling.
แจ็คไปเอาของก่อน ไปไม่ถึงด้วยโดนระเบิดนะเมื่อกี้ หาย
Awaiting order.
60%
Okay.
มีตัวมาขวา
I'm here.
ลุงยิงอะไรได้บ้าง 32% ลุงก็เถิบมาได้ไหม กระเถิบมาตรงนี้ได้อยู่ครับ เอาโหยพลาดได้ไงวะ
Damn it! Miss!
ทั้ง 73% เนี่ยนะ แล้วก็ต้อง ดูฝั่งขวาไว้ด้วย ไม่ให้มันเข้ามา
I've got Overwatch!
พลาดได้ไงวะเมื่อกี้ งงมาก
Low on ammo. I got nothing.
มันหมด
Reloading here.
Yep.
60%
Better than...
สวย
Eat dirt and die!
เหลืออีกหนึ่ง ตัวใกล้ได้ไหม 60%
Ready.
วิ่งเข้าไปเฉือนโดนสวนแน่นอน ไป เอา
Roger that.
ปืนก่อน แล้วก็จัดการ ตรงไหนได้2ตัวไหม ได้ตัวเดียวตัวหนึ่งนี่หว่า
Need a reload. Scratch one grub.
60%
Took you out.
Buckle up, people.
ข้างหลังน่าจะยังมาไม่ถึงหรือเปล่า โอ้ใกล้อยู่ฮะ โอ้โห ฝั่งขวา โอเค ค่อนข้างประชิดอยู่ครับ
Let's mess them up.
โอเค แจ็คไป แล้วก็ ตอนนี้
Standing by.
กลับเข้ามา ปึ๊บ เข้าไปได้อยู่ตัวหนึ่ง ปุ๊บ
Out of ammo!
โอเคส่วนตรงนี้ ตรงนี้
Heading out!
เอาให้มันโดนๆหน่อยนะลุงโอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยครับ โหลดไป
All loaded up!
แล้วก็
I got this area.
เป้าไว้ ส่วนฝั่งนี้ อีเนี่ย 83% เอ๊ะ ช่วยลุงไปก่อนหนึ่งนัด ตัวนี้ 25% ใช้ตัวนี้ดีกว่า โอ้ โหต้อง83พลาดได้อย่างไรนี่
Low on ammo.
แจ็คเข้ามาหลบ แล้วก็ใช้ Barrier
Good assist, Jack.
ส่วนไอ้นี่ มันยิงใครไม่ได้เลยนี่หว่า ทำยังไงดีเนี่ย กระเถิบมาตรงนี้ ได้แค่หนึ่งตัว ถ้ากระเถิบเข้ามาข้างใน โอเคสองตรงนี้ได้อยู่ครับ ไม่ให้มันเข้า มา
They won't get past me.
จริงๆน่าจะรีโหลดเหลือตั้ง2 ตา
Kick it! Here they come!
Got you now. Running dry. Out of ammo. Hostile dead.
Might want to rethink that.
แล้วตัวไหนอีกลูกซองทั้งนั้น เดี๋ยวนะ อ้อมมาไกลมาก เธอนี่อ้อมมาไกลมาก
Ready or not, scumbag.
Heat up ยิงธรรมดาก็น่าจะตายอยู่แล้วปะ นี่ก็ได้ครับ
On Overwatch.
แล้วก็กันมันกระดึบ ข้ามหน้าต่างมาตัวหนึ่ง
Affirmative.
จริงๆให้ตามันเพิ่มก็ได้ด้วยว่ะ
Give him hell.
โอเค แล้วก็ มองตรงนี้ไว้
Scanning now.
ลุงมองไม่เห็นอะไรเลยลุง 50% โดนถักๆอีกต่างหาก
All ears.
ตรงนี้ 93 ยิงสนับสนุนลุงก่อน
Gotta reload! Reloading.
อันนี้น่าจะไว้ใจได้อยู่เอาไอ้ตัวนี้ให้ลงก่อน โอเค
Reporting.
ไปไม่ถึงฮะ โอเวอร์ฝั่งนี้ไว้แล้วกัน
I got this area.
นี้เหลืออีกหนึ่งนัด Happy Trigger ไปหนุ่ม
Low on ammo!
แล้วก็ เป้า ฝั่งนี้ไว้
I got Overwatch.
แจ็คใส่ targeting array
They won't know what hit 'em.
แล้วก็หายตัวไป
Stay out of trouble, Jack.
ไม่มีตาอยู่ไหมไม่มีแล้วโอเคผ่านได้
Here comes the shit show.
ยิงไม่โดนเฉย
Engage! Miss me!
ก็มาฝั่งไหน อ้อมไกลซะด้วยอ๋อตอนนี้ส่งเองเหรอ มันเสริมมาฝั่งนี้อีกฮะ โอเคให้แจ็ค ช่วยอยู่ฝั่งนี้น่าจะโอเคแล้วฮะ
Halfway home. God damn, does this shit smell toxic.
Killing time.
จัดการ execute
Waiting orders.
ตัวนี้หนึ่งตัว มันดันมองซ้อนกันอยู่
En route.
โอ้
Time's up. Back in your hole!
ล่วง
What's up?
โอเค 19% 75%
Gonna need some ammo.
อีกหนึ่งนัด โอเคล่วง
I'm reloading.
ลุงตามหมดพอดี ส่วนฝั่งนี้ เป๊ะ
Okay.
2% น้อยมาก
Ready.
ไปจัดการเลยแล้วกัน จึ๊บ
Solid copy.
ไม่นะจี้ทีละตัว
Ain't getting up from that.
ตัว นี้ด้วยไม่สนหรอกติดพิษน่ะ นิดหน่อยเอง แล้วก็ มองฝั่งนี้ไว้
Scanning now.
ตัวนี้รู้สึกว่า ให้ลุงไปเก็บได้ไหม
Ready.
ได้ อยู่
Going now.
Hey.
โอเค เดี๋ยวเก็บไปตาหน้าเดี๋ยวให้ ลุงมาเป็นคนเก็บ
Reloading!
นี่มองฝั่ง นี้ไว้ ให้มัน รอด
Sure thing.
นี่มีตั้ง6ตา อย่างเยอะ
Hey.
เอายังไงดีล่ะ อ่ะยิงไปดูก่อน มันโดนสักถาก นี่ใช้ Assault Command ไป
Doing good, Jack.
ถึงไหมโอเคถึง ได้ตัวหนึ่ง
Who's next?
ยิงไม่ได้แล้ว โหลดไป
Reloading!
แล้วก็เฝ้าฝั่งนี้ไว้
They won't get past me.
แจ็ค ล็อกแคปซูลยิงออกไปได้ไหมเนี่ย ไม่ให้มันเข้ามาใกล้กว่านี้ฮะ ลองดูก่อน แล้วก็ เพิ่มบัฟความแม่นยำ
Sweet.
โอเค
Bring it on, grubs!
ยิงใครยิงแจ็คก่อน
Shot went wide! Who's next? They're in my sight. That's two down! Support on standby.
โอเค ให้ลุงไปจัดการเฉือนมันทีละตัว ไป
Hitting the road. Time's up. Hostile down. Gonna show you out.
Not bad.
ในมองไม่เห็นใครเลย มันจะมีอ้อมไหมสรุป นะ ตัวอื่นก่อนก็ได้45
Almost out.
ยิงซ้ำ
Out of ammo.
กระจายหายไปเลยไปโหลดด้วย
Gonna reload.
21% สวย
Friendly on site at the first chemical crate.
Back in your hole.
หมดแล้วเหรอ
Yeah.
Yeah?
ไอ้แจ็คมาตรงนี้ก็ได้ แวบ จบตาไป
Dig in. Here they come.
ยังมาอีกเหรอ สงสัยแจ็คจะได้บินกลับ โอ้โห ไม่ใช้ระเบิด ยังไงก็ต้องเฝ้ารูสินะ
Port here.
แจ็คกลับมาที่เดิมได้อยู่ไหม น่าจะได้อยู่ฮะ แล้วก็ ลุง
Go ahead.
3เลยเหรอ นี่ก็ได้ เฝ้าไว้
Keep it watch.
Ready.
แล้วก็ จะต้องอยู่ตรงไหน โหมองได้ไกลอยู่เนี่ย แต่ไม่โดนฮะ
Oh, please.
เลยกีตา ตาหนึ่งโอเค
Hey.
34อ่ะ
Scratch one grub.
มองไม่เห็น
I'm listening.
Even I felt that one.
หมดแล้วเหรอ ให้ตาหนึ่งกับ ใน
Rip 'em apart! No mercy!
แล้วก็มองไว้
They won't get past me.
ในรีโหลดรอเลย
Gotta reload.
มองรูไว้
I'll stop him.
แล้วก็ตัวนี้ มองนี้ไว้
Bring it, shitheads!
Emergent hole!
ไม่โดนเฉยอ๋อโดนหรือเปล่าวะ ธนูมาเหรอ เดี๋ยวมันเข้ามาในนี้เลยเหรอ ยิงแจ็คด้วย โอ้ธนูระยะเผาขน กล่องลอย
You might want to rethink that.
วิ่งไปลุมข้างบนหมดเลยฮะ
Get these grubs out of our business or we'll be here all day.
จบแล้ว
Okay, that's all we can carry.
ไปก่อนแล้วจ้า
You all right, Sid?
Whatever you say. Now, nobody spill this shit on yourself. It's like touching the goddamn sun.
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมและอย่าลืมแชร์ต่อกันด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ